นี่คือลำโพงที่ให้เสียงสะอาดกว่า ชัดเจนกว่า รายละเอียดที่ดีกว่าครับ Wilson Alexx V พัฒนาการที่ต่อเนื่องมา 5 ปีเพื่อการเปลี่ยนแปลงที่ดีขึ้นกว่าเดิม จะเดิมดีจากไหน เดี๋ยวผมจะพูดให้ฟังทีละจุดนะครับ สำหรับเจ้า Alexx เนี่ย ตัวเก่าก็ผลิตมาตั้งแต่ปี 2016 นะครับ มาถึงปัจจุบันก็มีอายุ 5 ปีละ ก็ได้เวลาของใหม่เกิดขึ้นนะครับผม จากพัฒนาการการวิจัย WAM XVX ต่อมาเรื่อยๆ มาจนถึงรุ่นนี้นะครับ ชื่อว่า Alexx V เนี่ย เราก็จะเห็นคุณสมบัติหลายอย่างที่มีการเปลี่ยนแปลงเพิ่มขึ้น ถ้าเรามองจากมุมนี้เนี่ย เราก็จะเห็นมีเจ้า Mid Range Driver นะครับ 7 นิ้วที่ทำจากแม่เหล็ก Alnico ให้เสียงใสสะอาด มีความเข้มข้นอ่อนหวานกว่าเดิม นะครับที่เป็นจุดเด่น นอกจากนั้นลักษณะของตัวตู้โครงสร้างแบบ skeleton มีรูระบายอากาศทำให้เสียงไม่อุดอู้อยู่ข้างใน ตัวตู้มีความสูงขึ้น 1 นิ้ว มีความลึกเพิ่มขึ้น 1 นิ้ว ออกแบบเพื่อจูนเสียงเบสให้ดีขึ้น มีความต่ำลง แต่ความสะอาดยังคงเหมือนเดิม ปรับ cross firing ได้เหมือนทั้งรุ่นเก่า ก็คือปรับไปข้างหน้าและข้างหลัง สำหรับวัสดุต่อไปที่เรามีเพิ่มขึ้นก็คือเจ้า V Material ก็คือเป็นตัวที่ควบคุม vibration หรือการสั่นสะเทือนเนี่ยเราจะเห็นได้ตั้งแต่ชิ้นที่อยู่ตรงระหว่างจุดต่อต่างๆนะครับเพื่อควบคุมไม่ให้การสั่นสะเทือนเข้าไปปนเปื้อนในความถี่ต่างๆ ตู้ต่างๆ ด้วยกัน ส่วนที่อยู่ข้างในตู้ก็มีการปรับปรุงเรื่อง cross cap ต่างๆนะครับเป็น cab ตัวใหม่ที่วิจัยพัฒนาโดยของ Wilson เอง ตัว binding post ก็ทำใหม่ขึ้นมา ใช้รุ่นเดียวกับที่ตอนนี้ Sasha DW XVX ใช้ขึ้นมา สามารถเสียบ banana plug ได้ มีความใหญ่เพิ่มขึ้นเพื่อการส่งผ่านกระแสที่ดีขึ้นครับผม ระบบ Cable Management ที่ได้มาจากรุ่น WAM และ XVX ก็ได้มาอยู่ในรุ่นนี้ด้วยนะครับ และนอกจากนั้นนี่มีระบบไฟติดตั้งที่อยู่ข้างใน ช่วยทำให้การ setup เป็นไปอย่างแม่นยำถูกต้องมากขึ้น และที่พิเศษสุดในรุ่นนี้ก็จะเป็น spike ที่ตัวขานะครับผมที่มีการผสมผสานระหว่าง V Material และตัวไดโอดที่ทำให้มีการ absorb แรงสั่นสะเทือนที่อาจจะรบกวนลำโพงและเสียงได้ครับ ลักษณะเสียงตัวนี้นะครับก็จะมีความสะอาดสงบและเงียบสงัด มีการกระจายชิ้นดนตรีที่ดีกว่าเดิม มีความเปิดดนตรีมากกว่าเดิมทำให้คนที่เซตลำโพงสามารถปรับแต่งได้ตามความต้องการของเจ้าของบ้าน Alexx V จึงเป็นลำโพงที่เหมาะกับบ้านทั่วไปที่มีหน้าบ้านกว้างประมาณ 5 เมตรถึง 6 เมตรทำให้ลำโพงรุ่นนี้เป็นที่ได้รับความนิยม เพราะว่าสามารถลงในห้องได้อย่างลงตัวครับสำหรับ Alexx V นั้นก็ถือว่าเป็นนวัตกรรมล่าสุดจาก Wilson ที่นำความรู้เทคโนโลยีองค์ความรู้ทุกอย่างมาใส่ไว้ในตัวนี้ไม่มีกั๊ก ไม่มีการคำว่าใช้วัสดุชั้นรองในลำโพงชั้นรอง แต่นำความรู้ทั้งหมดวัสดุที่ดีที่สุดมาลงประกอบในองค์ตัวนี้ นี่คือ Alexx V ครับ